สวัสดีครับอ่าตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ อยู่ที่สนามแข่งโกคาร์ทนะครับ นี่โอ้ดูตอนนี้เขากำลังแข่งโกคาร์ทกันเลยนะครับ วันนี้น้องภูมินะจะขึ้นนี่เขากำลังเตรียมรถให้เราแล้วนั่งสองคนเดี๋ยวพ่อนุจะเป็นคนขับให้ อ่าพ่อนุขับให้เพราะว่าน้องภูมิเนี่ยยังขับ ไม่ได้แน่นอน จริงจริงๆเขามีรถเด็กนะแต่ต้องเป็นเด็กโตนิดนึงนะคันสีเหลืองเนี่ยน่าจะเป็นรถเด็กนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เด็กเด็กขับคนเดียวอ่ะแต่น้องภูมิน่าจะยังเด็กเกินไป
ถ้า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 แต่มันจะเป็นสีแดงของ
ใช่ใช่
พ่อ
เดี๋ยวน้องภูมิไปกับพ่อนะตอนนี้ต้องให้รอรอรอบนี้เขาแข่งกันเสร็จก่อนนะ น้องภูมิมันเร็วนะน้องภูมิจะนั่งได้เหรอ มันแรงมากนะ เออ
พ่อเขาไม่มีเข็มขัดอ่ะ
เขามีเขามี
นี่มีหมวกกันน็อกด้วย
มีหมวกกันน็อกให้ใส่ด้วยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวน้องภูมิจะต้องเลือกหมวกกันน็อกครับเอาไหนดี
เสือญี่ปุ่น
อ่ะของเด็กอ่ะอ่ะแม่หญิงดูให้น้องภูมิหน่อย
สีแดงใช่ปะ
อ่า
สีแดงนี้
โอเคอ่ะน้องภูมิใส่ไปแล้ว นี่ โอ้โหโคตรเท่เลยครับ โอเคเปล่า
อ่าตอนนี้นะคะพ่อนุกับน้องภูมิก็จะไปขึ้นรถแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นรถแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้วไปเลย อ่าน้องภูมิตรงนี้ อ๋อ ขึ้นฝั่งนี้เลยครับผม โอ้โห โอเคครับ
มาแล้วตอนนี้พ่อนุกับน้องภูมิมาแล้วนะคะทุกคนโอ้ น้องภูมิได้หมวกสีแดงพ่อนุบอกมือบ๊ายบายให้แล้ว โอ้ตอนนี้พ่อนุกับน้องภูมิอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ ในสนามตอนนี้ก็มีคนขับเยอะมากเลยนะคะทุกคนนี่นี่นี่ เลี้ยวมาทางนี้แล้ว แล้วอันนี้ก็คือรอบสุดท้ายนะคะของน้องภูมิกับพ่อนุเขาต้องเข้ามาจอดที่ตรงนี้นี่เขาเข้ามาจอดแล้วนะ อ่ามาแล้วมาแล้วคันสีแดงหมวกสีแดง ไปดูใกล้ๆดีกว่า
โอ้ แม่ได้ก่อน
อ่าเป็นไงบ้างภูมิ
เป็นไงบอกแม่ดิ
สนุกมากเลยอะ
สนุกมากเลยเหรอ ดีไหมพ่อขับเร็วเปล่า
เร็วมาก
เร็วมากเลย อ่าใส่แมสให้เรียบร้อย
โอเค อ่าตอนนี้นะครับพ่อนุกับน้องภูมิก็ขับโกคาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็น้องภูมิก็มันมากคือน้องภูมินี่ช่วยเลี้ยวด้วยนะคือมีช่วยเลี้ยวแบบคือมันก็เหมือนแบบพอพ่อนุจะเลี้ยวซ้ายน้องภูมิก็จะเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> มันก็จะดึงนิดนึงหรือว่าพ่อนุจะโค้งน้อยแต่น้องภูมิแบบเคี่ยวตัวโค้งมากเลยอ่ะอ่ะใช่ไหมน้องภูมิรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบมันเร็วแบบภูมิจะร่วงเมื่อกี้ตอนที่เลี้ยวโค้งแบบเตรียมตรงนี้เลยอ่ะ
อ่าน้องภูมิเหมือนจะล่วงเลยใช่ไหม
ใช
อ่ะแล้วมันไหมสรุปมันไหม
่
ถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นนะก็ตามมาเล่นแบบน้องภูมิได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อเนาะอ่ะ ถ้าคลิปนี้ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ไป อ่านี่ด้วย อ่า
เจอกันนะนะเจอกันบ่ายบ๊ายบาย
<laughs>